สวัสดีครับทีมงานฟินทอชนะครับทุกท่านนะฮะวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดในเรื่องของการอัปเดตแอปเนาะก็นะฮะอย่างตอนเช้าเนี่ยนะครับก็จะมีการอัปเดตแอปมานะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยครับสามารถ swap ได้นะครับนะฮะ เราสามารถ swap ได้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งการ swap เนี่ยนะฮะ มันจะมีแบบเหรียญ FTC ตอนนี้นะคือขึ้นมาให้เราดูนะครับขึ้นมาให้เราดูนะฮะนี่เลยเดี๋ยวรอดูนะครับเนี่ยฮะมันจะมี FTC อ่ะขึ้นมาตรงนี้นะครับซึ่งตัวผมเองอ่ะก็ลอง swap แล้วนะครับปรากฏว่าเหรียญที่ swap ออกมาเนี่ยนะครับมันไม่น่าจะใช่เหรียญที่นะฮะไม่ก็คือพูดง่ายๆไม่ใช่เหรียญ FTC ของเราอ่ะนะครับทำไมผมถึงบอกว่าไม่ใช่เหรียญ FTC ของเรานะครับก็เพราะว่าเหรียญที่ผมทำการซื้อเนี่ยนะครับมันไม่มารวมกับไอ้เหรียญตรงนี้ฮะเหรียญ FTC ที่ผมถอนมานะครับก็คือผมถอนจากระบบมาเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับก็คือถอนมาจาก ใน FTC ของเราเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมเพิ่งถอนมาซึ่งเหรียญที่ผมทำการ swap เนี่ยนะครับมันไม่มารวมกันแสดงว่าไอ้เหรียญที่เป็น FTC ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ ผมขอสันนิษฐานว่าเป็นของปลอมก่อนก็แล้วกันนะครับผมขอสันนิษฐานว่าเป็นเหรียญปลอมนะฮะไม่น่าจะใช่เหรียญจริงเพราะถ้าเกิดเป็นเหรียญจริงเนี่ยมันจะต้องมารวมอยู่ในกระเป๋าที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับมันจะต้องมารวมเหรียญเนี่ยที่ผมซื้อเนี่ยมันจะต้องมารวมอยู่ตรงนี้นะครับแต่พอผมทำการ swap แล้วเนี่ยนะครับมันไม่มารวมครับนะฮะแสดงว่ามันไม่ใช่เหรียญเดียวกันนะครับมันอาจจะเป็นเหรียญปลอมได้ดังนั้นนะครับอย่าก็คือเตือนทีมงานของเราไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งไปทำการ swap ใดๆนะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนก่อนนะครับแล้วค่อยทำการ swap กันอีกทีหนึ่งนะครับเราไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบครับนะฮะเราดูให้มันชัดเจนให้เรามั่นใจก่อนนะครับแล้วค่อยทำนะฮะส่วนในเรื่องของการทดลองทำเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมทำการทดลองให้นะครับเดี๋ยวมั่นใจอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวยืนยันกันอีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยทำตามกันนะฮะก็ข่าวสารมาประมาณนี้โอเคครับ